khorkhim มาถึงภูผาม่านแล้วนะ ตัวอะไร ไม่เป็นไรน้องมันตัวเล็ก เฮ้ยอันนี้ต้องดึงให้แน่นไหม สวัสดีเช้าวันที่ 3 ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะมาเล่น zipline แล้ว คือผัดไปตั้งแต่วันแรก จนมาถึงวันที่ 3 วันนี้ต้องได้เลยล่ะ บรรยากาศยามเช้าวันนี้ ขอบใจเด้อ อุ้ย ใครจะสู้อ่ะ น้ำโอ้ยหายใจไม่เข้าท้อง
ชี้แฟนเขาอะ ไม่ไป
โอเคป่ะทำไงคะ อุ้ยอันนี้ต้องดึงให้แน่นไหมกูเตรียมกรีดแล้วอ่ะ ไม่ต้องจับอะไรจริงอ่ะแล้วถ้าอยากจับจับไหนนะอ๋อจับได้แค่ตรงนี้ <laughs> ลงไปเลยเหรอ
ไม่รู้ตัว โอ๊ยขาสั่นเหมือนกันนะเนี่ย
khorkhim จะถึงตาเธออีกแล้วอ่ะ
พี่เขียนมาหนูได้ไหม
พร้อมเหรอหนูยังไม่พร้อม <laughs> ไปแล้วนะ
ไปเลย
โอเคทุกอัน
มาแล้ว คือพอเห็นแล้วมันเสียวแดดนะ
โอ๊ย ปล่อยชิว มึงสับสนว่ะเป็นไงวะ ได้ไหม ว้าวสุดยอดอ่ะมึงอยากตะโกนอ่ะ
พี่จอยพี่ต้าจับตามองมันมาได้เลยว่ะ
khorkhim มาถึงภูผาม่านแล้วนะ
เย้
ตัวอะไรอ่ะ ไม่เป็นไรน้องมันตัวเล็กมันตัวเล็กทำอะไรเราไม่ได้
ลืมไปพ่อบอกว่าให้เป็นมิตรภาพกับมัน
ว้าวทำไมมันตามแต่เราเนี่ย ก็น้องหวานอ่ะ หวานขนาดนี้แมลงจะไม่ตอมได้ไง
อัศจรรย์ใจสอง
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงใยแมงมุมของภูผาม่านนะคะ ดีมาก
แย่ดีมากเลย
สวยมากทุกคนดูอ่ะ ลองมองลงไปข้างล่าง อันนี้อีกไกลไหมคะ
ไปที่นู่นเนาะตรงนู้นเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปที่จุดชมวิวตรงนั้น โอ้ยทริปนี้ฟินมากทุกคน ขอบใจหลาย ๆ เด้อพี่ต้า คอยถ่ายรูปให้พวกเฮา เรียกว่าเฮาวะเนี่ย <laughs> โอเค เราจะไปกันต่อ
ได้เลยนี่พี่จอยถักเองเลยเหรอ
ถักอยู่ที่บ้านนะแล้วค่อยเอามาใส่
อ๋อจริงเนาะ
เพราะว่าเราจะเอาเป็นซั่วนะซั่ว3 เมตร 4 เมตรเราค่อยมาถักใส่นี่นะ
อ่า
จะให้ผมกล้อง ไปทางไหนคะเนี่ย ก็พี่ค่ะอ๋อยังถ่ายไม่เสร็จอีก
เยอะเยอะ <laughs> สนุก
จะเกินปุยมุย
ยืนแล้วพี่เป็นยืนได้ค่ะ
แล้ววันนี้พวกหนูต้องขับกลับไปที่แถวท่าแขกอีก
สิไปเที่ยวอะไร
ไปแล้ว
ทุกคนจะถึงแล้ว ไป
สู้เขา ถึงแล้ว
ตอนนี้ขึ้นมาถึง จุดชมวิวข้างบนแล้วค่ะ ในที่สุด ฉันก็ขึ้นมาถึงข้างบนนี้แล้ว สุดยอด
ซ้อมเตะ เมื่อกี้เราขำแล้วก็
ไป zipline เส้นต่อไประยะทาง 310 เมตร เราจะยอมถือกล้องด้วยตัวเองเฮ้ยอย่าทำตกนะคิม
ต่อไปเราเป็นเส้นนี้นะคะทุกคนไม่ใช่
รูปทั้งหมดทั้งทริปอยู่ในนี้
ผิดเส้นด้วยซ้ำไปเลยค่ะ
ไป ใครพร้อมอ่ะ โอเค
ออกไปเลย
โอเค ไปเลย ไปแล้ว
ถึงแล้ว
เข้ามาในป่าเลยอันเนี้ยโอ๊ยหัวขอบดูทางที่เรามากันแน่
ต่อไปเราเดินเหรอคะ
จ้า เดินขึ้นภูเขา
ไป ต่อไปเรา เดิน
ถึงที่พักแล้ว
ถึงที่พัก
<laughs> ที่แคปซูล
ที่ไม่ได้แปลว่าห้องนอนนะ
แคปซูลอยู่ตรงนี้เนาะ
ไหน
นั่น
เจอแล้วเหลือไต่เชือกอันสุดท้ายไปลุย
เดินไปได้เลยเนาะ
เหมือนพรุ่งนี้กูต้องไปสมัครละครสัตว์แล้วอะ ถึงสลิงเส้นสุดท้าย เอา เส้น เส้นสุดท้ายแล้วทุกคน ยุงกัดไปทั้งตัวแล้ว <laughs> ขอบใจหลายๆเด้อ <laughs> อุ้ย Are you ready? ไปเลย
เลย
ว้าวสวยมากดูข้างหน้าดีกว่า ไปเลย ย่า ถึงแล้ว ขอบใจหลายๆเด้อ
ร้อนมาก
หิวมากทุกคนขอไปกินก่อนนะครับ
ของกินมาแล้วทุกคน
อาหารบ้านๆก็มีเกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบ